สวัสดีครับบุ้งครับ
สวัสดีค่ะ เอมมี่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราสองคนนะคะก็จะพาทุกท่านค่ะ มาชมกับ Honda City Hatchback
แฮชแบ็กตัวนี้เลยครับผม
ค่ะ
City Hatchback ตัวนี้นะครับ เป็นรถอเนกประสงค์มากๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะจะเป็นรถ ห้า ประตูนะคะ ที่อเนกประสงค์ เครื่องยนต์แรง แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะสำหรับ
ครับ
City Hatchback นะคะ จะมีจำหน่ายทั้งหมด สาม เกรดนะคะอ่าก็จะมีเกรด S Plus ค่ะ ราคาที่จำหน่ายจะอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ
ครับ
และเกรด เอส วี ค่ะ ราคาที่จำหน่ายจะอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ และคันนี้เลยค่ะ จะเป็นเกรด อาร์ เอส นะคะ ราคาที่จำหน่ายอยู่ที่เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทค่ะ
เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทครับ และสีที่จำหน่ายนะครับอ่ะบอกก่อนเลยว่าสีนี้ที่โชว์อยู่จะเป็นสีแดง Ignite นะครับ แล้วก็สีที่จะจำหน่ายจะมีสีขาวทาเฟต้านะครับ ขาวแพทินัมนะครับ แล้วก็จะมีสีดำคริสตัลมุก
ค่ะ
สีเทาโซนิก แล้วก็มีสีเทาเมทิเอลลอยด้วยครับผม
ค่ะ แล้วก็เครื่องยนต์ของ City Hatchback นะคะจะเป็นเครื่องยนต์
เครื่องยนต์ อ่า เครื่องยนต์ หนึ่งพัน เทอร์โบนะครับ แรงม้าแรงมากๆเลยครับ
ใช่ค่ะ
หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้านะครับ แรงบิด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นิวตันเมตรนะครับ และประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง ยี่สิบสามจุดสามกิโลเมตรต่อลิตรเลยครับ
จุดสามกิโลเมตรต่อลิตรค่ะ และยังรองรับน้ำมันถึง อี ยี่สิบ ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านหน้ากันเลยนะคะ ดีไซน์ด้านหน้าค่ะ ก็จะตกแต่งด้วยกระจังหน้าแบบ Gloss Black มาพร้อมโลโก้ อาร์ เอส นะคะคันนี้จะเฉพาะเกรด
ครับ
อาร์ เอส นะคะพี่บุ้ง
ครับ
ก็คือกระจังหน้ากระจกมองข้าง ครีบฉลาม และสปอยเลอร์หลังจะเป็นสีดำนะคะ เฉพาะเกรด อาร์ เอส ค่ะที่ให้ความสปอร์ตนะคะ
ครับ ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะครับ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี เหมือนกันนะครับผม กันชนด้านหน้าก็ดีไซน์แบบสปอร์ตนะครับ ดูหรูพรีเมียมมากๆเลยครับ
ใช่ค่ะ สวยงามมากเลยเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันเลยนะคะ
เดี๋ยวถัดมานะครับ
ส่วนด้านข้างค่ะ ตรงนี้นะคะ ล้อนะคะ จะเป็นล้ออัลลอยขนาด สิบหก นิ้วนะคะ และตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นตกแต่งด้วยลายใหม่นะคะ ก็คือจะเป็นสีดำตัดกับลมดำนะคะตรงนี้ให้ความสปอร์ต
อ่าก็จะเป็น two-tone
ใช่ค่ะ two-tone สวยงามมาก
ครับผม ขอบล้อขนาด สิบหก นิ้วนะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้างนะครับ
ค่ะ
ยาวมาถึงนี่เลยนะครับให้ความสปอร์ตสว่างครับผม
ใช่ค่ะ ค่ะกระจกมองข้างก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้านะคะโอเค เรามาดูด้านหลังกันเลย ยู เอส บี สอง ช่องนะคะ และยังมีช่อง power outlet ด้วยนะคะก็ขนาดไฟก็จะอยู่ที่
ให้อีกหนึ่งตำแหน่ง
สิบสอง โวลต์ค่ะ และเกียร์นะคะก็จะเป็นแบบเกียร์แบบ ซี วี ที มาพร้อมปุ่ม
ครับ
Idle Stop นะคะ
ครับ
และยังมาพร้อมปุ่ม
มีปุ่ม Econ ด้วย
Econ Mode ค่ะ Econ Mode ก็คือปุ่ม
ครับ ประหยัดน้ำมันนะครับ เพราะว่าของเขาจะทำงานควบคู่กันสี่ระบบด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอร์ เกียร์ ลิ้นปีกผีเสื้อ หรือเครื่องยนต์นะครับ
ค่ะ
ก็ช่วยประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นครับ
ค่ะ
ครับ และอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับลูกค้าที่เน้นความสปอร์ตนะครับ หรูหราพรีเมียมและสะดวกสบายนะครับผม
ใช่ค่ะและยังประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ
เน้น Honda City Hatchback คันนี้ผมก็แนะนำเลยนะครับ
City Hatchback ค่ะ ค่ะ ก็
แล้ววันนี้
ก่อนจบคลิปนะคะ ก็ฝากทุกท่านนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง Subscribe ไว้ติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ